ท่านผู้มีจิตกุศลนะครับที่ร่วมกันช่วยเหลือให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยเข้าหนักหนาสาหัสนะครับที่เบตงเนี่ยบอกว่าน้ำท่วมครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่จากกระทรวงมหาดไทยท่านปลัดเข้ามาท่านอธิบดีกรมการปกครองนะครับผมจะขออนุญาต กลุ่มแรกนะครับที่จะมอบของผ่านทางทำเนียบรัฐบาลนะครับไปยังพี่น้องประชาชนครับกลุ่มหอการค้าไทยจีนเมื่อสักครู่นี้มอบแล้วนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยท่านบุญยงยงเจริญรัตน์ท่านสงวนชื่นพานิชกุลท่านวิชัยมงคลชัชวาลนะครับก็ ร่วมกัน รับ การบริหารกิจการเพื่อสังคมแล้วก็มีบริษัทในเครือนะครับบริษัท DC นะครับแล้วก็บริษัท Index Living Mall จำกัดมหาชนแล้วก็กลุ่มพันธมิตรต่างๆนะครับที่คุณในน้ำใจของท่านนะครับ เจ้าหน้าที่ฝากรับ บอร์ดด้วยครับฝากรับบอร์ดด้วยพี่น้องที่ประสบอุทกภัยได้มีรสอร่อยมากขึ้นนะครับ กราบขอบพระคุณในน้ำใจนะครับ ต้องขออภัยท่านด้วยนะครับ มิสเตอร์เฉียนยิงหญิงครับรองประธานมูลนิธินะครับขอบพระคุณมูลนิธิมิตรภาพไทยจีนครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงที่กำลังต้องการนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่สายเนี่ยนะครับ